ดังนั้น ถ้าบุคคลใดต้องการจะพ้นทุกข์พ้นภัย นะเรียกว่าต้องฝึกรู้ ฝึกตื่นรู้ นะกำหนดรู้ก็เรียกว่าด้วยสติ ตัวสติตัวนี้ นะ ไม่ว่าผู้ใด ถ้าขาดเสียแล้วซึ่งสติแล้ว ก็ไม่สามารถประกอบคุณงามความดีได้ ไม่ว่าจะเป็นศีล สมาธิ ปัญญา ล้วนแล้วต้องอาศัยตัวสติ และสติตัวนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร นะก็ต้องบุคคลผู้นั้นได้ระลึกรู้ ในขณะ พบปัจจุบัน นะ ว่าเรานั้นเสวยกรรมอะไรอยู่ ในขณะนี้โยมทำอะไรกันอยู่ ดังนั้นอย่างน้อย ขอให้โยมคิดซะว่าชาตินี้คือชาติสุดท้ายที่โยมต้องเกิดและตาย บุคคลใดระลึกได้แบบนี้ นั่นเรียกว่าอารมณ์ของพระอรหันต์เจ้า